สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะ อันนี้เขาก็เอา ซีนมาตากแดดเนาะจ้ะ เขาว่าเฝ้าลูกว่ายน้ำเนาะ เขาก็เลยเอาซีนมาตากแดดจ้ะ อยู่กะลางมันร้อนเนาะมันแดดดีเนาะเขาก็เลยเอามาตากกะลางเนาะเอาลอยเอามาตากเนาะ มาเฝ้าลูกไปเนาะ ทำท่านั่งเฝ้าลูกไปจ้ะที่จริงบ่แม่นจ้ะ มานั่งเฝ้าอันซีนหลอดเนาะจ้ะซีนตากแดดเนาะ เฮาก็แอบๆอยู่เนาะจ้ะ อากาศร้อนๆเนาะจ้ะ อันลูกมาว่ายน้ำเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เลยเอาอันซีนหลอดมาตากอยู่กะลางเนาะจ้ะตากแดดเนาะ เฮาก็แนมลูกนำเนาะจ้ะเนาะ นั่งเฝ้าซีนหลอดนำเนาะเฮาย้านคนเห็นเนาะ <laughs> สร้างเฮ็ด มันร้อนเนาะก็เลยว่าตากแดดมันก็แห้งไวเนาะจ้ะอยู่ทางนี้มันร้อนแรงเนาะ มื้อนี้ร้อนคักจ้ะร้อนอีหลีอีหลอมื้อวานนี้ก็ลงมาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามันก็บ่ได้ร้อนปานนี้เนาะ มื้อนี้ร้อนคัก แล้วเอาบรรยากาศให้เบิ่งจ้ะรอบๆสระเนาะ อันนั้นสิเป็นสระผู้ใหญ่เนาะจ้ะ เด็กน้อยเพิ่งไปว่ายมาเนาะจ้ะร้อนแรงไปยืนอันถ่ายเอาเขาโอ้ยร้อนคักร้อนแน่พี่น้อง ตากตากซีนแห้งนี่ได้กลับข้างแล้วจ้ะแห่ร้อนแรงจ้ะ แดดแบบว่าอันจัดคักเลย จัดอีหลีเหรอ ช่วงบ่ายๆคนก็เริ่มลงมาแล้วเนาะจ้ะเพราะว่ามันอากาศ ก็เริ่มดีขึ้นเนาะแต่ว่าช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยโอ้ยร้อนคักพี่น้อง ตอนเราลงมาใหม่ๆเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ว่าสิให้ครูมาสอนเองเนาะพออันเด็กน้อยก็ว่าโอ๊ยๆเดี๋ยวเพิ่นสิไปสอนเองเนาะให้เขาอันฝึกว่ายน้ำอ่าแข็งแรงนะจ้ะให้ทนเนาะ เพราะว่าอีกคิดว่าสองอาทิตย์หน้านี่ก็เขาก็สิมีสอบแล้วเนาะจ้ะมีอันไปแข่งกันแล้วเนาะจ้ะเนาะ อแมนดาเพิ่นไปหาหมู่เพิ่นเนาะ ห่มผ้า ห่มผ้าขนหนูไปมันร้อนเนาะมื้อนี้ร้อนจนแหมจนไหม้ ตากซีนคราวเดียวแห้ง ไปถามหมู่เพิ่นเนาะ เพิ่นอยากมีหมู่เนาะไปชวนหมู่มาเล่นสระพี่เนาะจ้ะ What you eat, Samantha?
Um,
What do you eat?
a peanut bar, I guess.
Naked bar? Mm-hmm. Are you done swimming or no? No?
I love
twenty-five minutes more. We're gonna go home, okay?
A granola bar.
Granola bar? Mm.
She squished it all up.
It's yummy?
It tastes good.
Tastes good? Sweet or not sweet?
Oh, sweet.
Mm. Are you done, Samantha?
Yeah.
You gonna go swim?
Maybe.
Maybe? บรรยากาศสระเนาะจ้ะ มื้อนี้ร้อนมีแต่คนลงมาเนาะ มื้อวานนี่กำลังดีเนาะจ้ะมื้อวานน่ะ บ่ร้อนบ่หนาวเนาะ
Feel super hungry.
นก นกทางนี้เนาะจ้ะ เอิ้นนกอีหยังเนาะนี่เนาะ เวลาเด็กน้อยโยนขนมให้มันกินเนาะ มันก็สิกินอยู่นี่ล่ะจ้ะบ่ไปบ่มาดอกจ้ะ กินอยู่นี่ล่ะ นกอีหยังบุนี่ลืมชื่อมันน่ะ คันสิว่านกเขาก็บ่แม่นเนาะ มาจ้ะพี่น้องหลังจากเฮาอัน ตากแดดเนาะ สองชั่วโมงครึ่งเนาะจ้ะก็เริ่มแห้งแล้วเนาะจ้ะ พอดีเอาไปทอดเลยเนาะจ้ะเนาะ เสียดายเนาะเฮาลืมแช่ข้าวเหนียวเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาสิมื้อแลงเฮาสิแช่ข้าวเหนียวเนาะทอดกินมื้ออื่นเช้าเนาะจ้ะ สองชั่วโมงครึ่งพี่น้อง สองชั่วโมงครึ่งจะแห้งเลยเนาะก็บ่แห้งสนิทแต่ว่า ใครกว่าเฮาอันเอาไปอบเตาอยู่เนาะจ้ะเนาะเอาลอยลงมาตากก็ไรเรื่องอยู่เด้เนาะ นั่งเฝ้าลูกหรือนั่งเฝ้าซี้นแห้งเนาะบาดนี้เนาะ มาเบิ่งตึก ฝั่งนี้เนาะจ้ะ อันที่เป็นกลมๆนี่ก็เป็นอาร์คทาวเวอร์เนาะจ้ะเนาะ มองนี่ก็เกตทาวเวอร์เนาะจ้ะ มาเบิ่งฝั่งนี่เฮาสิถ่ายแต่อยู่ทางหน้าเนาะทางหลังบ่ค่อย สระว่ายน้ำเขาเจ้าดีแฮงจ้ะต้นไม้หลายหลายเนาะ สระว่ายน้ำของเกตและอาร์คทาวเวอร์เนาะจ้ะ อันนั้นก็สิเป็นเบอร์จิ๋วเนาะจ้ะเนาะข้ามสะพานไปเนาะ ไปยามใดก็จนเมื่อยจนสิเป็นลมเนาะจ้ะท่าโดนโดน อันนี้ก็สิเป็นถนนเข้าในเมืองแล้วก็ออกไปเกาะเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งพู้นสิเป็นทรายขาวๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิเฮ็ดหมู่บ้านเนาะจ้ะ หมู่บ้านจัดสรรเนาะจ้ะเนาะ ตึกอาร์คนี่สระว่ายน้ำเขาเจ้าดีแฮงเนาะจ้ะ ต้นไม้หลาย อันนี้ก็สิเป็นทางหลังของสกายทาวเวอร์เนาะจ้ะเนาะ พูนย่างไปเด่นออกกำลังกายเนาะพาเด็กน้อยไป ตึกนี้ก็กำลังแล้วเนาะจ้ะ มองเป็นทรายขาวๆก็จะสิสร้างหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้ากำลังถมดินถมหยังอยู่เนาะจ้ะ เห็นอยู่ในรูปเนาะพี่น้องงามงามหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ อันนี้ก็รถบัสออกไปอันเกาะเนาะจ้ะ เขาในเมืองจ้ะ เขาในเมืองออกไปเกาะเนาะอันนี้ออกไปเกาะ เอาอยู่จังซี่แล้วจ้ะ ตื่นเช้ามาก็เจ้าแล่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพุ่นเนาะจ้ะ แล่นให้คนออกมาเฮ็ดงานทางเกาะเนาะ อันคันแล่นเข้ามานี่ก็สิเข้าในเมืองเนาะจ้ะคันนั้นก็สิออกไปทางนอกเมืองเนาะจ้ะ สมัยเฮาขับรถบ่ทันได้เนาะบ่ทันมีใบขับขี่ก็นั่งแต่รถบัสนี่แหละจ้ะ มันถูกเนาะสองบาทหนึงเนาะจ้ะ แต่คันไผบ่อันมันมีบัตรให้อัน tap เนาะเวลาเฮาขึ้นเนาะคันไผบ่ อัน tap หม้อง มิเตอร์มันก็เขาก็ปรับหกหกพันเนาะจ้ะหกพันบาทเนาะ ห้าพันบาทนี่แหละจ้ะประมาณเนาะห้าพันหกพันเนาะ เพราะว่ามันหกร้อยเนาะคันไผบ่ tap เนาะ มันมีคนตรวจเด้เพราะว่าคนขับรถเขาก็รู้เนาะแม่นไผบ่ tap เนาะ บรรยากาศเนาะจ้ะ แนมเห็นฮอดดรีมมอลล์เนาะจ้ะเข้าไปในเมืองเนาะทางนี้เนาะเข้าไปในเมืองเนาะ ฮ้อนฟังนี่ฟังสระเด็กน้อยเด่นนะแฟมิลี่นะ เขาอันนี้แล้วเนาะจ้ะ ห่มแล้วเนาะ